สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Afternoon Tea Music ค่ะกวางค่ะ
Afternoon Tea Music ค่ะ วิวค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะกวาง
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหลับแล้ว
น้องก็คือ <laughs> แบบเหมือนง่วงเนาะ
เหมือนง่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเรื่องการฟังค่ะ เป็นการเปิดช่วงใหม่ของ
ใช่แล้ว
Afternoon Tea Music ค่ะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยดนตรีเนี่ยมันเป็นเสียงใช่ไหมคะกวางฉะนั้นการฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราเนี่ยได้ฝึกการฟังแล้วเนี่ย เราก็จะ อ่า เข้าใจเพลงที่เราเล่นมากขึ้น หรือว่าสิ่งที่เรากำลัง่เล่นได้มากขึ้นค่ะอย่างเช่นว่า
ใช อืม
เอ่อ เราก็จะ เอ่อ เข้าใจว่า เอ่อ เพลงที่เราเล่นหรือทำนองเนี่ยกำลังไปในทิศทางไหนหรือว่า
อืม ใช่
อ่า เวลาที่เราเล่นกับคนอื่นๆใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ว่าใครเนี่ยกำลัง อ่า ทำหน้าที่อะไรในเพลง ใครเป็นทำนองใครเป็นเสียงประสาน
ใช่ แล้วเราก็จะได้แบบเหมือนทำหน้าที่ของเราได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ อาใช่ค่ะ อย่างเช่นแบบ เอ๊ะ ตรงนี้เราควรจะดังไหม หรือควรจะเบาอะไรแบบ
ใช่ค่ะ แล้วก็การฟังเนี่ยยังมีประโยชน์มากๆ ตอนที่เราแบบแกะเพลงใช่ไหมคะ
อา
เวลาที่เราได้ยินเพลงอะไรมาแล้วแบบเราชอบ เราอยากจะมาเล่นในเครื่องของเราบ้าง เราก็ต้องแบบเอ๊ะเอ๊ะเล่นยังไงนะอะไรแบบนี้แล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่คือแกะอย่างงี้
เอ๊ะนี
ไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ก็แล้วก็เรื่องของการแต่งเพลงด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งเราก็แบบเหมือนต้องต้องได้ยินเสียงในหัวด้วย และเพื่อการช่วยช่วยเรื่องการแต่งเพลงอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะอา
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาฝึกการฟังกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มจากการฝึกฟังขั้นคู่ใน Major Scale กันก่อนค่ะ จริงๆเนี่ย เอ่อ ขั้นคู่เนี่ยมีมาก มากกว่าที่เราจะสอนในวันนี้นะคะ
เยอะมากค่ะ
แต่ว่า เอ่อ คิดว่าเริ่มจากเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาฝึกฟังก่อนว่าเสียงไหนเนี่ยสูงกว่าหรือต่ำกว่าเสียงตั้งต้นเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่า
ใช่
เอ่อ ยิ่งช่วงแรกๆที่เราฝึก เอ่อ การเล่นดนตรีเนี่ยเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการฟัง อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองดูกันค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าวางให้โน้ตตัวนี้เป็นตัวตั้งต้น อ่ะ แล้วลองมาดูว่าโน้ตถัดไปที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อ่า
อืม อันนี้ก็จะโน้ตตัวที่สองก็จะสูงกว่าตัวแรก
สูงกว่าตัวแรกใช่ค่ะ
อ่า ลองฟังอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ล่ะ
อ่า
จื้อจื้อสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
สูงขึ้นมานิดนึง
เออแล้วถ้าไปอย่างนี้เลยล่ะคะ
ค่ะ อ่ะ ก็สูง ก็ก็ห่างกันห่างกันไปเลยอะไรแบบนี้
สูงเลยค่ะอันนี้ห่างกันเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังด้านเสียงต่ำกว่าโน้ตตัวแรก
ใช่ค่ะ
อ่ะ โน้ตตัวตั้งต้นนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวต่อไป
อ่า
อืมอืมมันลงข้างล่างใช่ไหม
อืมอ่าก็ลงข้างล่างใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะกวาง
โอ้อันนี้ก็จะยิ่งต่ำลงไป
ได้ยินชัดเลยว่าแบบ
อ่าว่าเหมือนต่ำต่ำลงไปอะไรแบบนี้เนาะ
อ่า โอเค งั้นก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่ะงั้นเรามาลองกันสักห้าข้อไหม
เออเรามาลองกันสักห้าข้อ
อ่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวกวางถามวิวก่อน
โอเค
อ่ะสมมติว่า
อ่ะไม่ดู
อันนี้เป็นโน้ตแรก
โอเคค่ะ
โน้ตถัดไป
ตื้อตื้อมันขึ้นสูงกว่า
อ่าสูงกว่าก็จะโน้ตที่สองเนี่ยก็คือสูงกว่าโน้ตแรกค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
โอเค
อ่ะ ตากวาง
อ่ะ
โอเค โน้ตตั้งต้นนะคะ
ค่ะ
ตัวต่อไปคือ
อ่าอันนี้ก็จะต่ำลงตื้อดือใช่ไหมอ่าค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ อ่ะ
ต่อมา
โอเคค่ะ
ต่อไปเป็นนี่เป็นโน้ตแรกโน้ตที่สองเป็น
โอ้ อันนี้ก็คือนิดเดียวเท่านั้น
ใช่
ตื้อ ตื้อ แต่ก็ยังต่ำกว่าอยู่ดี
ต่ำกว่าอยู่ดี
โอเคค่ะ
ค่ะ
อีกสักข้ออีก
อ่ะได้สุดท้าย
สักข้ออ่า ข้อสุดท้ายค่ะ กว้างค่ะ
โอ้อันนี้ไปไกลเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ปี๊ดเลยค่ะ
ปึ๊บลงไม่ถึงแล้วนะคะแต่ว่าก็คือจะเป็นสูงขึ้น
<laughs> อ่าค่ะ ใช
อ่าใช่ค่ะอันนี้ก็ก็หวังว่าจะเข้าใจไอเดีย
่ อ่ะ
อ่า
อันนี้สูงต่ำให้ให้ให้แยกแยกแยกออก
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะขอ challenge วิวดีกว่า
มาเลยค่ะ
ก็คือว่าที่จะให้ทำเนี่ยก็คือกวางจะเล่นโน้ตสามโน้ตนะคะแล้วก็จะให้วิวเนี่ยบอกทิศทางว่าสมมุติว่ามันสูงขึ้นแล้วสูงขึ้นอีกหรือว่าสูงขึ้นแล้วต่ำลงหรือต่ำลงแล้วสูงขึ้นอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคค่ะเริ่มนะคะก็จะเป็น
อ่า อ่า โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตัวแรกนะคะ
อ่ะ
มันก็จะอยู่ตรงกลาง ตื้อ ตัวที่สอง ตื้อ มันลงข้างล่างค่ะกวางแล้วก็ตื้อขึ้นมาข้างบนค่ะกวางมันก็จะเป็นตึ๊ดตึ๊ดอย่างงี้อาติ๊กถูกอ่า
อ่ะต่ำลง แล้วก็สูงขึ้น โอเค ถูกต้องค่ะ
โอเค challenge กวางบ้างดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ตัวตั้งต้นนะคะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าจากโน้ตแรกเนี่ยก็จะสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม สูง ไปเลย อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ประมาณนี้
ประมาณนี้
อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกฟังขั้นคู่ใน Major Scale ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเราลองมาไล่เสียงใน
อืม
Major Scale เนี่ยให้ฟังกันก่อนค่ะ
ให้ฟังก่อน โอเคค่ะ
อ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังยังงงว่าเอ๊ะ Major Scale คืออะไรก็สามารถกลับไปดูที่
อืม
อี พี เก้า ได้นะคะก็จะมีอธิบายไว้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนเลยเนอะ เราจะเริ่มจาก
ค่ะ
คีย์ C ค่ะ สเกล C major scale ค่ะ
อ่ะ ก็เป็น C Major Scale กัน
เสียงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขา เราจะเล่นทั้งขาขึ้นและขาลง
อ่ะขาขึ้นและขาลงค่ะ
โอเค
อ่า
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้ค่ะ ก็ Major Scale เนี่ยเขาก็จะมีระยะห่างที่เป็นโครงสร้างของเขาอยู่นั่นเองนะคะ
ใช่ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปคีย์ไหนก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีลักษณะเสียงที่เหมือนกัน อ่ะไหนวิวลองอีกสักสัก
ใช่ อ่ะ คีย์อะไรดี
สเกลหนึ่ง
A major ละกัน
อ่ะ A major ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นคู่ใน Major Scale กันค่ะกวาง
ใช่แล้วค่ะ ก็ขั้นคู่ใน Major Scale นะคะ
อืม
เราก็จะเอาโน้ตแรกหรือโน้ตที่หนึ่งเนี่ย
ใช่
ที่เรียกว่าโทนิกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวตั้งต้นเป็นตัวที่อยู่ข้างล่างเสมอนะคะ
อืมเสมอ
อ่ะแล้วส่วนโน้ตอื่นๆเนี่ยเราก็จะเอาโน้ตที่เป็นสมาชิกในสเกลนั้นๆนะคะมาจับคู่กัน
อืม ใช่ มาจับคู่กัน
อ่าใช่ค่ะซึ่งถ้าเราดูในภาพนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าใน Major Scale เนี่ยพอเขาจับคู่กันเนี่ยอ่าก็จะมีชนิดเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแต่ขั้นคู่ที่ใช้สมาชิกใน Major Scale ค่ะ ก็จะมีแค่สองชนิดเท่านั้นนะคะ ก็จะ
ใช่ค่ะ
มีแค่ Major และ Perfect เท่านั้นค่ะอ่ะ
กับ perfect ใช่ค่ะ ซึ่งสเกลที่เราจะมาลองเป็นตัวอย่างเนี่ย เราจะใช้
ค่ะ
C major scale ค่ะ ซึ่งไม่มี
อ่า
sharp ไม่มี flat
อ่าไม่มี sharp ไม่มีแฟลตก่อนนะคะ
ใช่ก็จะเป็นตรงสีขาวอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยยังงงอยู่ว่าขั้นคู่หรือชนิดของขั้นคู่เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูวิดีโอของพวกเราได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะในการเล่นดนตรีค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เราจะมาฝึกฟังขั้นคู่ที่เป็น perfect กันก่อนค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะฟังแล้วเราก็จะร้องไปด้วยเพื่อเราจะได้แบบฝึกจำเสียงเข้าไปเลย
อืม ใช่ค่ะ ก็ก็ตรงนี้เนี่ยอยากให้ลองค่อยๆจำเหมือนลักษณะเสียงกับความ
ความห่างใช่ค่ะ
ห่างของแต่ละคู่ ดูค่ะ
โอเคอันแรกเลยเนาะ
โอเค ค่ะ
อันแรกก็จะเป็น unison ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ลาลา คู่ต่อไปนะคะ เป็นคู่
ค่ะ
perfect fourth คู่สี่นะคะ
ค่ะ
ลาลา โอเคค่ะ เราเนี่ยจะรอดไหมคะ <laughs> ร้องเพลงเนี่ย
<laughs> เอ้ยได้สิได้สิ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คู่ห้า perfect fifth นะคะ
ค่ะ
ลาลา โอเคค่ะ อันสุดท้ายคือ octave ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลาลา อันนี้มันก็จะแบบปีนปีนนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะก็เราจะเราสังเกตว่าอ่ายิ่งคู่ที่เลขน้อยเนี่ยเสียงเขาจะยิ่งชิดกัน
โอเคค่ะ ใช่
มากขึ้นนะคะ ยิ่งห่างเลขยิ่งเยอะห่างกันเนี่ยเสียงก็จะกระโดดไปไกล
โอเค เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งไหมคะลองลองด้วยกันอีกสักรอบค่ะ
ได้ค่ะ
ลาลา คู่สี่นะคะ
ค่ะ
ลาลา ต่อไป คู่ห้าค่ะ ลาลา สุดท้ายนะคะ ลาลา อ่า
ตรงกันไหม
<laughs> ได้อยู่นะคะก็ร้องไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
จะได้ฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาลองเป็นควิสเล็กๆกันนะคะ
อืม
อ่ะลองมาดูลองมาฟังดูว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่อะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ใครก่อนคะให้วิวก่อนเหรอ
อ่ะ ให้วิวก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้
ลาลา ก็จะเป็นคู่ห้าค่ะ perfect fifth
คู่ห้าหรือ perfect นั่นเองค่ะ
อ่า โอเค กวางค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นลาลาก็จะเป็นคู่ สี่ perfect นะคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคอีกสักข้อค่ะ
ลาลา ไปไกลมากเลยค่ะเป็น
ค่ะ
octave แน่นอนค่ะโอเคค่ะ
เป็น octave ค่ะ
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นคู่ที่เป็น major กันบ้างค่ะกวาง
ค่ะ
ซึ่งขั้นคู่ที่เป็น major เนี่ยก็จะมีคู่ สอง คู่ สาม คู่ หก แล้วก็คู่ เจ็ด ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเนาะ
ค่ะ
ลา ลา ต่อไปนะคะ major third ลา ลา คู่หกนะคะ
ค่ะ
ลา ลา คู่เจ็ดค่ะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึง ลา ลา
นะคะ
เริ่มเริ่มจะคอเป็นเอ็นแล้ว <laughs> โอเคอีกรอบ
เริ่มเริ่มจะไม่ไหวแล้ว โอเค
อีกสักรอบอีกสักรอบ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
Major second ค่ะ
ค่ะ
ลา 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 ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะ ต่อมาก็ลองมาทายกันดีกว่าว่าคู่ไหนเป็นอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
กวางก่อนบ้างค่ะไปหันค่ะ
อากวางก่อนบ้างค่ะ
คู่แรกนะคะ
อันนี้เป็นลาลาก็จะเป็นคู่ major third ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค ตาวิวบ้างค่ะ
อืม ลา ลา มันค่อนข้างห่างเหมือนกันเนอะอันนี้
อ่าใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็จะเป็น major six ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม อีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ อันนี้ก็ใกล้กันอยู่นะคะ
ชิดๆเลยค่ะ
ลาลา ก็จะเป็นคู่ Major Second นั่นเอง
ถูกต้องค่ะเป็นไงคะได้ลองทำไปด้วยกันหรือเปล่า
เย้
<laughs> ก็ลองฝึกไปด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำ quiz กันนะคะ เรามาลองร้องขั้นคู่ใน Major Scale เนี่ย
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคู่
โอเคค่ะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เป็น Unison นะคะ
ใช่ค่ะ
ยังคงเป็น Key C major อยู่
อ่ะ ใช่แล้ว
โอเค ลา ลา ต่อไปนะคะ major second ลา ลา ต่อไปนะคะ เอ่อ major third ค่ะ
ค่ะ
ลา ลา ต่อไปนะคะ เอ่อ perfect fourth ค่ะ ลา ลา ต่อไปนะคะ perfect fifth ค่ะ
ค่ะ
ลา ลา ต่อไปนะคะ เอ่อ เป็น major six ค่ะ ลา ลา เริ่มสูงแล้วนะคะ ต่อไปเป็น major seven ค่ะ
ค่ะ
ลา ลา ต่อไปนะคะ octave ค่ะ
ค่ะ
ลา ลา โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดเลยเนาะเราไล่ทั้งหมดจากตัว
ทั้งหมด
unison ค่ะ ก็คือตัว
ใช่ค่ะอ่ะซึ่งเวลาที่เราฝึกร้องอย่างเงี้ยค่ะวิวก็พอเราฝึกไปเรื่อยๆแล้วเราฝึกฟังไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มจำเสียงได้ค่ะแล้ว
C ใช่แล้วค่ะ พอพอจำเสียงได้เนี่ยนะคะ พอเราขึ้นมาแค่ตัวเดียวเนี่ย เราก็จะสามารถแบบร้องต่อได้เลยว่า ถ้าเราจะเอาแบบ perfect fourth perfect fifth เราก็จะมีเสียงอยู่ในหัวว่ามันคือเสียงอะไร
อ่าใช่แล้วค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นช่วง
ต่อไปเป็นช่วง ten second
ten second quiz
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมีเสียงขั้นคู่ใน Major Scale ขึ้นมานะคะ แล้วก็เราจะเริ่มจากโทนิกก่อน แล้วก็ตามด้วยโน้ตถัดมา
อืม
แล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยลองเดาว่าเป็นคู่อะไรกันบ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ คลิปแรกของเรากับเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Ear training เนาะ
อ่า Ear training
อ่าหรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Aural ก็ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ซึ่ง มีสองเรื่องที่อยากให้ไปดูเพิ่มนะคะ ถ้าสมมติใครยังไม่ได้ดูก็มีเรื่อง Major scale ใช่ไหมคะกวางกับเรื่อง
อ่าใช่แล้วค่ะ
Interval
อ่า
ที่เราพูดไปก็ถ้าเราไปดูคลิปเพิ่มเติมเนี่ย เราก็จะพูดถึงเรื่องรายละเอียดของเรื่องพวกนี้เยอะเยอะขึ้น
ใช่ค่ะว่าโครงสร้างทำไมถึงอ่าออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ทำไมมีสมาชิกแบบนี้บ้าง
อืม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอ่าแล้วก็อ่าทุกคนเนี่ยก็สามารถลองไปฝึกฟังกันเองได้นะคะโดยการเนี่ยลองกดลองกดขั้นคู่ต่างๆเนี่ยฝึกฟังไปเรื่อยๆได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยอยากจะให้ลองอ่าลองฝึกในคีย์ต่างๆดู
อืม อืมใช่ค่ะ
ด้วยนะคะใช่ค่ะ
ที่สำคัญนี้ต้องกดให้ถูก
อ๋อว่าว่าว่าตัวไหนเนาะว่าจะเป็นอะไร
โน้ตด้วยนะคะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยการที่เราฟังออกนะคะ interval ต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยที่เวลาที่เราเล่นเครื่องที่ไม่ใช่เปียโน คือที่ไม่ใช่คีย์ที่แบบโน้ตที่มันเสียง
อ่า
fix อยู่แล้ว อย่างเช่น
ใช่
ไวโอลินเนี่ยเราจะกดตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่ไม่มีตรงไหนที่บอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเรามีเสียงในหัวเนี่ยอ่ะโดเรโดมีเนี่ยเราจะทำให้เรากดโน้ตแล้วเรารู้ว่ามันเพี้ยนหรือมันไม่เพี้ยน
อ่าเหมือนเราจะได้หาถูกถูกที่อะไรแบบนี้อ่าโอเค
เออใช่เราหาถูกที่ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเนาะเรื่องเล่นเพี้ยนเล่นไม่เพี้ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมของฟลูตนี่ต้องมีเสียงเพี้ยนไม่เพี้ยนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าของฟลูตเนี่ยจะเขาจะมีนิ้ว fix อยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้ลมอะไรแบบนี้ค่ะที่
อ๋อ อ่า
ที่จะจะสามารถสมมติว่าลมเราไม่ถึงอาจจะทำให้เสียงแฟลตลงหรืออะไรแบบนี้นะคะ
อ่าซึ่งเราจะไม่รู้ว่าเสียงแฟลตลงหรือเปล่าถ้าเราฟังไม่ออกถูกไหมคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นการ train หูเพื่อที่เราจะเล่นดนตรีเนี่ยได้ ไม่เพี้ยน
อ่าเออได้แบบว่าดีขึ้น
ได้ตรงมากขึ้นเออดีขึ้นนะโอเคค่ะ
ค่ะก็อันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพวกเราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เรามีเพจ Facebook ที่ชื่อเดียวกันเลยนะคะ Afternoon Tea Music ยังไงก็ลองเข้าไปติดตามกันได้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆนะคะเรื่องการฟังก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ทฤษฎีดนตรีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้เราลากันไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิมนะคะ